สวัสดีค่ะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมราคานะคะผานบุกเบิกหรือผานสามผานสี่นะคะ ผานรุ่นไหนจะใส่กับแทรกเตอร์รุ่นใดบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ผานบุกเบิกนะคะ รุ่น ดี พี หนึ่งแปดสี่ เอ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะจำนวน สี่ ใบ ซึ่งผานรุ่นนี้สามารถปรับโครงผานได้ถึง สาม ระดับนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รุ่นต่อมานะคะ เป็นรุ่น ดี พี สองศูนย์สาม บี สำหรับแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับใบผานขนาด ยี่สิบ นิ้วจำนวน สาม ใบ ราคานะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท
ผานบุกเบิกรุ่นต่อมานะคะ เป็นรุ่น ดี พี สองสองสาม ซี Heavy Plus นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์นะคะ ขนาด ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสอง แรงม้า มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วจำนวน สาม ใบ ซึ่งผานตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ ปรับระยะนะคะของขาไถได้นะคะ เพียง คลายโบลต์นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้หลวมนะคะ แล้วก็ปรับนะคะไปณตำแหน่งที่ต้องการนะคะ ให้ปรับ ให้มีระยะห่างที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ ล็อกโบลต์นะคะ ให้แน่น สำหรับราคานะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ผานรุ่นต่อมานะคะ เป็นรุ่น ดี พี สองสองสี่ อี นะคะ Heavy Plus ทู ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์นะคะ ขนาด สามสิบหก และ สี่สิบ แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ จำนวน สี่ ใบด้วยกัน ซึ่งผานตัวนี้นะคะ สามารถที่จะปรับนะคะ โครงผานได้นะคะ จะมีคำแนะนำนะคะ อยู่บริเวณโครงผานนะคะ ก็คือคลายน็อตนะคะ สองจุดนี้นะคะ แล้วก็ ปรับโครงผานนะคะ ตาม สภาพดินนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะจะเป็น ดินที่แข็งมากนะคะ ตำแหน่งที่สองนะคะ จะเป็นดินแข็ง ตำแหน่งที่สามนะคะเป็นดินปกติ และตำแหน่งที่สี่จะเป็นดินอ่อนนะคะ และในส่วนของ ใบผานนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานนะคะ ปรับใช้งาน สาม หรือ สี่ ใบนะคะ ได้ตามสภาพของพื้นที่นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
รุ่นต่อมานะคะเป็นรุ่น ดี พี สองสี่สาม เอฟ นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบถึงห้าสิบสอง แรงม้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะจำนวน สาม ใบ ผานตัวนี้นะคะ กระจายน้ำหนักระหว่างใบผานได้ดี ช่วยพรวนดินได้ลึก พลิกดินหรือกบวัชพืชได้ดี ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท
รุ่นต่อมานะคะเป็น ดี พี สองสี่สาม เอช นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับแทรกเตอร์นะคะ ขนาด สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด หกสิบ และ หกสิบสอง แรงม้านะคะ มาด้วยใบขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ จำนวน สาม ใบด้วยกัน ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผานบุกเบิกรุ่นต่อมานะคะเป็นรุ่น ดี พี สองหกสาม เจ นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด ยี่สิบหก นิ้วนะคะจำนวน สาม ใบ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ รุ่นต่อมานะคะจะเป็นรุ่น ดี พี สองหกสี่ แอล นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบแปด แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด ยี่สิบหก นิ้วนะคะ จำนวน สี่ ใบด้วยกัน ราคานะคะ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นรุ่น ดี พี สองแปดสาม เอ็น นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยแปด แรงม้า ขนาดใบนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะจำนวน สาม ใบ ตัวนี้ราคา แปดหมื่นสองพัน บาท สำหรับผานบุกเบิกตราช้างของเรานะคะ ตัวนี้รับประกันคุณภาพให้อยู่ที่ หก เดือนหรือ ห้าร้อย ชั่วโมง ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากผ่อนนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องวางดาว ผ่อนผ่านสยามคูโบต้าลีสซิ่ง ผ่อนรายเดือนนะคะ สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือน สนใจผ่อนนะคะ โทรเลย ศูนย์สี่สอง สามเจ็ดแปด สอง หนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์เก้าแปด หรือจะ inbox นะคะ มาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ